เริ่มเลยนะครับ วันนี้เราขอมาโปรโมทว่าเราจะถ่ายบ้านให้ดูนะครับ บ้านเราที่เราที่เราสร้างไว้ ใครอยากมีอะไรก็มาบ้านเราได้ ใครอยากอยู่บ้านเราก็ ที พี ของเราได้นะครับ เราจะเขียนไปให้นะครับ ในใน YouTube ตรงข้างๆนี้ได้เลยครับ นี่บ้านเราครับ เพิ่งเข้ามาได้มาแรกวันที่สามครับ เซิร์ฟนี้ ใครอยากมาบ้านเราก็มาดูบ้านเราได้ บ้านเราก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกครับ สร้างหนูคนเดียวนะไม่มีใครสร้าง ไม่มีใครช่วย พื้นที่นี้ก็ตอนแรกเราทำเองคนเดียว แต่ที่เหลือพี่ก็ให้เอฟวินเจ้าของเซิร์ฟนี้ก็ให้ทำเคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่อะไรพวกนี้ครับ เข้ามาในบ้านเราก่อนนะครับ เราให้ดูเราเราให้ดูบ้านครับ นี่ครับบ้านเรา
ใครวะโดนยิง
บ้านของเราครับ เราไม่สวยเท่าไหร่หรอกครับ เราก็ไม่รวย มีโพเพชรโพอะไรไม่รู้ครับโพโพมรกตครับห้าสิบคนห้าสิบอันนี้ก็ของของเรา อันนี้ของกากาของเรา และกล่องนี้ก็เป็นเตียงนอนของครูเรากับพี่ แล้วกล่องนี้ว่างเปล่า และกล่องก็ไม่มีอะไร ธรรมดา อันนี้ก็คือ เอ เอฟ เค ครับ ทำเอง ส่วนอันนี้ก็เป็นธนู <laughs> ส่วนไอ้พวกนี้ก็เป็นดอกไม้ ของต่างๆที่เราหามาได้ และส่วนอันนี้ก็เป็นสิ่งต่างๆครับ ของต่างๆที่เราหามาเอง อันนี้ก็เอฟมินเขาให้ที่ ที่เขาให้มาก็เขาให้มาครับ <laughs> อันนี้ก็พวกที่ส่วนมากเราขุดมาค่าน้อยน้อยมาก แต่เอ็มมินเขาให้เป็นต่างๆ ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่โปรโมทลองดูจะมีใครกดไลค์หรือเปล่า ไม่รู้ใครกดแชร์หรือเปล่า ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอบคุณครับ ขอแค่นี้นะครับ ขอบมากเลยครับ จบพอแค่นี้